สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น โดยในช่วง สอง วันก่อนหน้า ราคาทองคำถูกแรงเทขายลงมาทดสอบที่ระดับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมาเมื่อวานนี้ประมาณ สิบหก เหรียญ โดยมาปิดแถวบริเวณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ ท่ามกลางดัชนีดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงเล็กน้อย โดยเมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดเก้าสาม จุด ก่อนจะขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดศูนย์สอง จุด และปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดแปดศูนย์ จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดแปดห้า จุด ขณะที่ค่าเงินบาทกลับอ่อนค่าขึ้น โดยค่าเงินบาทในช่วง สอง วันก่อนหน้าร่วงลงมาที่ สามสิบห้าบาทสี่สิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ ขณะที่เมื่อวานนี้ดีดขึ้นมา สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์ ทำให้ราคาทองคำไทยปรับตัวสูงขึ้นได้มาก จากราคาทองคำตลาดโลกที่ปรับตัวขึ้น และค่าเงินบาทที่อ่อนค่าสูงขึ้น สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Core พี พี ไอ คาดว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ขณะที่ Core Retail Sale Retail Sale และ Employment Claim คาดว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ขณะที่ พี พี ไอ คาดว่าจะออกมาใกล้เคียงจากเดิม อย่างไรก็ดี หาก Core พี พี ไอ ปรับตัวลดลงตามสถานการณ์ อาจส่งผลให้ราคาทองคำดีดตัวกลับขึ้นมาได้ ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส พี อาร์ เมื่อวานนี้ซื้อเข้า หนึ่งจุดเจ็ดสาม ตัน ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยสิบหกจุดแปดหก ตัน ภาพรวมเดือนมีนาขายสุทธิ หกจุดศูนย์ห้า ตัน ขณะที่ปีนี้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึงปัจจุบันขายสุทธิ หกสิบสองจุดสองห้า ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวดีดขึ้นมาได้ โดยหากภายในวันนี้ราคาทองคำไม่ร่วงหลุดระดับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เหรียญ จะสามารถยืนยันได้ว่าราคาทองคำน่าจะอยู่ในลักษณะ rebound ได้อย่างสมบูรณ์ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับอยู่ที่ระดับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ และแนวต้านอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ต้านที่สอง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ